เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะ อยู่ใน Minecraft Server Server หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแบบรวมอ่ะเออหลายอย่างให้เราเล่นแต่เขาเพิ่งเปิดมาก็จะมีแค่ เออสงครามข้ามบล็อกเหรอสงครามข้ามบล็อกพูดนะคือยอดเจ้าแห่งการฆ่าโอ้โหยอดเจ้าแห่งอันนี้ก็สงครามบนเตียงอันนี้ก็สร้างบ้านธรรมดานะครับ ซึ่ง ไอ้สงครามบนเตียงกับไอ้พวกเนี้ย <coughs> มันก็ยังไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะก็ขอไม่ไปแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเขาเพิ่งเปิดใหม่ นะครับใครที่อยากเข้ามาเล่นก็ลองเล่นกันได้นะครับบางบางทีพี่ พี่ว่างอ่ะเออพี่ก็จะเข้ามาเล่นอยู่แหละอืมก็ถ้าเจอกันก็ทักทายได้ก็ชื่อเนี่ยอืมดูดูซะ <laughs> นั่นนะ ก็ก็ดูชื่อนะนะโอเคมานะครับซึ่งเราจะมาโปรโมทซื้อคือไม่ใช่โปรโมทมาเล่นมาเล่นอันนี้ดีกว่านะครับคือสร้างบ้านนี่แหละเออชอบสร้างบ้านมากกว่านะครับซึ่งโอเคมาตอนแรกเราก็อยู่อยู่ตรงนี้เนาะอันดับแรกเราต้องไปที่ แจกของฟรีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแจกของฟรีบอกเลยแจกเยอะชิบหายนะครับเหมือนจะเยอะแต่ว่าแม่งไม่เยอะเลย <laughs> ไม่แบบทำป้ายนี่เหมือนจะเยอะนะอืมแต่ความจริงคลิกไปอ้าวไอ้เหี้ยมีอันเดียว <laughs> โอเคโอเคโอเคเขาแจกเขาแจกครับเขาแจกเราต้องเดี๋ยวเอาอย่าไปว่าอะไรเขาครับเขาแจกก็ก็ก็ดีแล้ว แล้วก็จะเป็นพวกบล็อกต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เราจะไม่สนใจเพราะว่าทุกคนเข้ามามันก็ต้องแบบ อ่าไปแจกของฟรีอยู่แล้วนะฮะซึ่งเราจะมาที่ shop กันเลยเว้ยเออเราจะมาที่ shop เว้ยมาดูว่าเซิร์ฟนี้มันหาเงินยังไงวะ เราจะมาทำไอ้นี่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  นี่เลยฟาร์ม นี่เลยฟาร์มเฮียอะไรเนี่ย <laughs> ฟาร์มฟาร์มเอ่อกระบองเพชรอ่าซึ่งผมมีไอ้นี่แล้วก็เหล็กต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มกระบองเพชรกันเว้ย อ่าส่วนใครที่หาเงินวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับโอเคปะ เมื่อวานนี้เล่นไปละนิดนึง <laughs> เล่น เล่นไปก่อนโปรโมทอีกแม่เอ้าแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล เอ้าบ้านกูอยู่ไหนอ๋อตรงนู้นตรงนู้นหาบ้านตัวเองไม่เจอโอเคเราจะมาทำฟาร์มเอ่ออะไรนะ อ่ะกูลืมละเออเออ ฟาร์มฟาร์มเฮียอะไรเนี่ย <laughs> ฟาร์มเอ่อกระบองเพชรเออไอ้ที่มันกูลืมตลอดเลยซึ่ง <coughs> เสลดติดคอมีมีเฮียอะไรแก้เสลดได้ไหมนะฮะโอ้เกลียดชิบหายเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาที่สร้างบ้านแบบราบๆลื่นๆแบบสร้างกันนะครับซึ่งมันจะได้แบบ อ่ามีพื้นที่ในการทำเครื่องปั๊มไอเนี่ยไอกระบองเพชรเนี่ยนี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ยีดกว้างเสิร์ช <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งกว้างดีเว้ยอ่าตรงนี้ก็ได้วะอืมมา เอาตรงนี้แหละใกล้ๆนี่แหละมา วางไปเลยแล้วก็ทางน้ำมา ไปตักน้ำหน่อย โอเค เรียบร้อยครับโอ๊ยไม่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  ขยับไปดีกว่าตรงนี้เหมือนเห็น <coughs> เหมือนเห็นเป็นเหมืองข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวมันมันเห็นเป็นเหมืองข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ยกู เป็นไรกันมากปะเนี่ยฮะเดี๋ยวมันไป กูเกลียดโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเลย เวลากินนมอ่ะแล้วทีนี้มันก็จะแบบเหมือนมีเหี้ยอะไรติดอยู่ตรงคออ่ะอืมนั่นแหละแม่งก็เลยแบบ โอ้ยโอเคมา เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มเอ่อของกระบองเพชรนะครับซึ่งเราจะมาดูว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาแบนท่อส่งหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเราครับโต๊ะครับกันแล้วกัน ท่อส่งจ๋าอย่าแบนได้ไหมจ๊ะ ขอร้องละจ้ะอย่าแบนเลยอย่าแบนเลยได้ไหม อย่าแบนโอเคท่อส่งไม่แบน แล้วก็หีบครับ หีบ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 โอเค หีบเรียบร้อย ของยัดเข้าไป ยัดเข้าไปยัดให้มันหมดเลยโอเค มาเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่ทำอ่าเครื่อง ปั๊มกระบองเพชรกันนะซึ่งเครื่องปั๊มกระบองเพชรเนี่ยที่รู้ๆกันเลยคือมันเป็นเครื่องที่ ปั๊มกระบองเพชรนะครับซึ่งมันเป็นเครื่องปั๊มกระบองเพชรนั่นแหละนะโอเคมาเราจะมาตีพื้นที่ก่อนแล้วกันว่ามันจะต้องใช้ยังไงวะ เออมันต้องใช้เนื้อที่ยังไงวะงี้เปล่าวะ อย่างงี้เปล่าวะ หรือมันต้องใช้เนื้อที่ยังไงอ่ะต้องดูก่อนแป๊บนึง ขอดูก่อนแล้วกันเด้อ ขอดูก่อนแล้วกันเด้อ เดี๋ยวจะมาดูว่าทิศของน้ำเนี่ยมันจะไปยังไงดี ถ้าเอาน้ำมาใส่อย่างนี้ปุ๊บ ก็ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับ ชึบเดี๋ยวกูต้องลอง <laughs> มันต้องลองไว้มันต้องลองดูทิศน้ำก่อนปุ๊บ อ่าเราต้องวางน้ำอย่างนี้วางน้ำอย่างนี้โอเค แล้วก็วางกระบองเพชรอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาไม้หรืออะไรก็ได้บล็อกอะไรก็ได้ขอที่ขอแค่มันลอยอ่ะอ่าบล็อกอะไรก็ได้ขอแค่มันลอยก็เอามาใส่อย่างนี้ก็จบนะครับ เออแม่ แม่ เสียงดัง ยาเสียงดัง โอเค โอเค <laughs> นี่เยอะ แม่มึงทำอะไรไม่รู้ในครัว เสียงดังชีพหายเลยโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเออเดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนเนาะทำเป็นนี่หีบซึ่งมันก็จะดูแบบง่ายๆเนาะเรียบง่ายเนาะแต่ว่ามันมันถ้าเรายืนแบบเรายืน เอ เอฟ เค นานมันก็ได้เยอะนะบอกเลย เออถ้าเรายืนแบบ เอ เอฟ เค นานๆอ่ะมันก็ได้เยอะนะถือว่ามันได้เยอะนะเราต้องลองครับ เนี่ยทำเล็กๆอย่างเงี้ย แต่มันได้เยอะนะจริงๆเดี๋ยวเราต้องทำลองทำก่อน จะมืดละไอ้เหี้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งมืดสิใจเย็น <laughs> ใจเย็นสิโอเคมันก็จะประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็ เออตรงนี้ ก็ปิดไปเลยแล้วก็เอา ไอ้นี่มาทุบออกปุ๊บ ก็มันก็จะไหลมาใส่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคซึ่งอาจจะสังเกตว่าไม่น้ำมันทะลักออกมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอา สลับนี่ไปใส่เพราะว่าเราเอาบล็อกใส่ไม่ได้นะถ้าเราเอาบล็อกใส่เนี่ยมันจะเปิดกล่องไม่ได้เว้ย อ่าเราต้องใส่เป็น slab อย่างนี้ครับ แล้วก็รอให้มันโตแค่เนี้ยเออ นี่ก็คือเอ่อเครื่องปั๊มอะไรวะเครื่องปั๊ม เอ่อ <laughs> เดี๋ยว เครื่องปั๊มเอ่อมันคือต้นอะไรวะกระบองเพชรเออไอ้เหี้ยกูลืมตลอดเลยเครื่องปั๊มกระบองเพชรพอเวลามันโตปุ๊บมันก็จะแบบตักเข้ามาตรงนี้อ่าสังเกตได้ว่าถ้าเราทิ้งมันไปตรงนี้ปุ๊บ อ่าน้ำมันก็จะเอามันไหลไหลมาเนี่ยเห็นไหมมันจะเข้าไปในกล่องอยู่ดีครับมันไหลไปมันจะตกอยู่ฝั่งไหนมันก็จะไหลไปอยู่ดีสังเกตนี่ไงเห็นปะ โอเคมันก็จะเป็นแบบเรียบง่ายครับโอเคอันนี้ไม่ได้ไปจำของใครมานะ เอออันนี้คิดเองไม่รู้อ่ะมันน่าจะมีคนทำเยอะแล้วแหละเออเพราะว่ามันน่าจะทำคนทำเยอะแล้วแหละแต่ว่า ไม่ได้ไปจำของใครมาจริงๆ <laughs> อาจจะมีเขาทำหลายคนแล้วแหละแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปเอาของใครมานะ บอกเลย <laughs> คิดเองเลยเออแต่ก็น่าจะมีคนทำแล้วอืมถึงจะคิดเองแต่มันก็มีคนทำแล้วถูกป่ะ โอเคก็จะประมาณเท่านี้ครับคือเครื่องปั๊มเออ เอออะไรวะ <laughs> คุณลืมเดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ยลืมตลอดเลยเครื่องปั๊มเออมันคือต้นอะไรวะกระบองเพชรเออไอ้บ้าแม่งลืมตลอดเลยโอ้อะไรเนี่ย มาเดี๋ยวเราทำฝั่งนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราทำปั๊มไว้สักสองเครื่องเนาะนี่คือบ้านของเราเว้ยอืมปั๊มไว้สักสองเครื่อง ช่วง ทุบทุบทุบเอ่อดินมาเนี่ย หนึ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง มาดินต่อมาเลยปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยครับ นี่ก็คือเครื่องปั๊มเอ่อเอ่ออะไรนะ <laughs> เดี๋ยวกูลืมตลอดเครื่องปั๊มเอ่อกระบองเพชรเออไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ลืมตลอดเลยโอเคช่างมันแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาเคลียร์พื้นที่ทำอีกอีกอันนึงอ่าให้มันเป็นสองอันมันเป็นสองอันมันจะได้แบบ drop เร็วๆ หนึ่ง แล้วก็สองตรงนี้เนาะ โอเคแล้วก็ มาอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอะไรแกะอะไรของมึงอะไรของมึงแล้ว โอเค โอ้ยเชี่ยกระตุกกระตุกก็จะประมาณเท่านี้นะครับไอ้เหี้ยกูวางไปแล้วทำไมมึงย้อนกลับเนี่ยฮะ ปึ๊บแล้วก็วางวาง ตักน้ำสอง <laughs> ตักตักน้ำสองถังเออหนึ่ง ถังที่หนึ่งอย่าลืมนะครับถังที่หนึ่งต้องวางฝั่งโน้น ต้องวางเป็นมุมไม่งั้นน้ำมันจะไหลมาไม่ประกบกัน อ่าเราต้องวางแบบเป็นมุมโอ้โหเป็นทิกทิกทิกหน่อย โอเคแล้วก็ตรงนี้ชึบอ้าวผิดที่แล้วตรงนี้ปุ๊บ นี่ให้น้ำมันไหลลักษณะนี้แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังจากนั้นเราก็มาคราฟท่อส่งกับหีบอีกเลย ปฏิโทโถโถย อะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวคราฟก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหใช้ห้าอันเลยเหรอ ก็ ก็ ก็อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็อย่างนี้โอเค แล้วก็ขอปิดก่อน เอ่อตรงนี้แล้วก็เอาไอ้นี่มาใส่หนึ่งสอง แล้วก็ท่อส่ง <laughs> ท่อส่งแล้วก็ ทุบออกเหมือนเดิมครับโอเคแล้วก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็วางบนหีบอย่างนี้เห็นไหมวางบนหีบเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ไอ้นี่ไปปึ๊บ ก็ นี่เราก็จะได้แบบเครื่องปั๊มนะฮะเรียบร้อยนี่คือเครื่องปั๊มเออกระบองเพชรของเรา นะฮะซึ่งถ้าเราแบบยืน infinity นานๆมันก็น่าจะ drop อยู่นะ เออมันก็น่าจะ drop อยู่แหละนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เล่นมาไม่นานเลย <laughs> เราเรายังเล่นมาไม่นานเลยบ้าเอ้ย เออ เดี๋ยวแป๊บนึง มีดินแจกไหมวะ spawn spawn ไม่มีดินแจกใช่ไหม อ่ะไม่มีดินแจกก็ก็ก็ไม่เป็นไรเออเดี๋ยวเราทำ ทำอีกเครื่องนึงอะไรเนี่ยมันขึ้นออกเดี๋ยวมันออกจากเขตเราตอนไหนวะ อ๋อตรงนี้เหรอโอเคตรงตรงนี้ยังอยู่ในเขตอยู่ อ่าโอเคเดี๋ยวเรา set home ก่อน set home ทับ spawn นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า มันมีอะไรให้เราปลูกเพื่อขายอีกนะช่วงแรกๆเราก็ทำแต่ฟาร์มเนี่ยแหละเล่นเซิร์ฟเนี่ยฮะช่วงแรกทำฟาร์มเลยเอารวยก่อนไปก่อนอืมเอารวยไปก่อน โอเคเดี๋ยวดูดิมันมีดินแจกปะวะ มันไม่มีดินแจกอ่ะกูอยากได้ดินนะ <laughs> เดี๋ยว กูอยากได้ดินมาก บอกเลยกูอยากได้ดินเหลือเกินเออโอเคปะลงข้างล่างมีอะไรให้เราเดี๋ยวตอนนี้เรามี money เท่าไหร่ M O N E Y เก้าบาทนะครับ อันนี้มันเป็น เอ่ออ๋ออันนี้คือกระบองเพชรใช่ไหม อืมโกโก้ โกโก้ยี่สิบห้าอันเหรอ โกโก้ยี่สิบห้าอันขายได้เก้า อืม โกโก้ ยี่สิบห้าอันขายได้เก้าเก้าเหรอ ถือว่าคุ้ม จะพูดว่าถือว่าคุ้มก็คุ้มเพราะว่าโกโก้เป็น เป็นพืชใช้คำว่าพืชไหมเป็นพืชในบรรดาพืชทั้งหมดของ Minecraft เนี่ย <laughs> ในบรรดาพืชทั้งหมดพืชก็พวกผักนะพวกเอาที่มาทำกินได้ก็คือ ฟักทองแตงโมแครอทไอ้นี่นะแล้วก็ ทุกอย่างเลยไผ่อะไรพวกเนี้ยโกโก้เป็นอันที่น่าจะเกิดเร็วที่สุดน่าจะโตเร็วงั้นเราซื้อมาเลย อ่าโกโก้นะ กูจำนำเหล็กได้ไหม <laughs> เดี๋ยวกูจะมันได้อันเดียวอะจำนำเหล็กได้ไหมเอาเดี๋ยวโยนโยนโยนทิ้งเก้าอันปุ๊บเอาโยนไม่ได้ด้วยมันถ้าเราคลิกมันก็หายไปหมดทั้งสิบเก้าอันเลยนั่นเนี่ย โอ้เหลืออันเดียวก็ได้วะอีบ้าเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันโตเร็วขนาดไหนนะฮะ โอเค ซึ่งเพราะว่ามันโตเร็วจริงๆเว้ย เออมานี่ไม้ชึบ ปะกลับบ้าน เสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยมึงทำเสียงอะไรกันเว้ย โอเค ก็ซึ่งเราจะมาปลูกอย่างนี้ ให้มัน มีพื้นที่หน่อย อย่างนี้ก็แล้วกัน อ่ะออกตรงเขตโอเคเกือบออก แล้วก็จะมาทำใส่อย่างนี้ครับ และนี่ก็คือ ฟาร์ม เอ่ออะไรนะ <laughs> เชือกลืม ฟาร์มโกโก้ของเรานะฮะ ซึ่งเราจะไม่ปลูกแค่ฟาร์มโกโก้นะฮะบอกเลยเราจะปลูกทุกอย่างที่เราปลูกได้เอาเดี๋ยวลืมธนู อะไรเล่าซอมบี้ซอมบี้เอ๋ยซอมบี้มึงด้วย creeper นี่ไงเฮ้ยทำไมไม่ตายวะอะชออะชอเรียบร้อยอ้าวไม่ตายด้วยเอ้าทำไมมันถึกจังวะชอชอ <laughs> มึงถึกจังวะชอเดี๋ยวหูมึงถึกขนาดนี้เลยเหรอ creeper โอ้ my god เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมึงถึกขนาดนี้เลยเหรอหนูเป็นเพราะเซิร์ฟวะนี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะปลูกอ้อยด้วยครับปลูกอ้อยด้วยเพราะว่าอ้อยมันสามารถขายได้อ่าเดี๋ยวเราปลูกทุกอย่างปลูกแม่งหมดเลยเหี้ยแม่ง <laughs> มีอะไรปลูกปลูกแม่งหมดเลยอ่าเครื่องปั๊มอ้อยนะครับซึ่งเครื่องปั๊มอ้อยเนี่ยเดี๋ยวเอามานำเสนอ part หน้าแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวเอามานำเสนอเดี๋ยวกูทำคลิปเสนอเครื่องต่างๆของ Minecraft ไหมอืมนะครับก็ผมจะไปเอาอ่าเสนอแบบวันนี้เราจะมาสอนทำเครื่องปั๊มนู่นนี่นั่นเออว่าไปเออจริงดีเหมือนกันเออแต่ว่าหน้าพี่น่าจะไปศึกษาของพี่เต้ก่อนพี่เต้เซนไฟเออร์แล้วก็เอาของพี่เต้มาดัดแปลงเออแล้วก็เราก็ค่อยแบบของเอาของพี่เต้มาดัดแปลงแล้วก็เอาเป็นแบบอ่าเป็นเครื่องของเราเออเพราะว่าพี่เต้เขาก็ทำอืมแต่แต่ว่าเราต้องให้เครดิตพี่เต้ด้วยผมชอบมากเลยพี่เต้อ่ะอืมไม่ชอบเพราะเขาสร้างสรรค์ดีเออกูต้องทำไงต่อวะนะฮะ <laughs> เดี๋ยวกูต้องกูต้องไงเอออันนี้มึงมึงเกิดสักต้นยังเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่เกิดเลยใช่ไหมเนี่ยเออเหมือนกับการที่เราคาดเดาไว้มึงมึงเกิดยากชิบหายเลยแต่ว่าถ้าเรา เอ เอฟ เค ไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็น่าจะเกิดนะอ่าวางก่อนครับชืบเรียบร้อยโอเคอันนี้ก็คือฟาร์มเดี๋ยวเราทำฟาร์มอ้อยครับเอาอ้อยอ้อยอ้อยเออออกจากเขตตรงไหนวะเนี่ยออกเข้าออกเข้าเข้าก็ได้วะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวทำฟาร์มอ้อยประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเหมือนแบบ protect กูเล็กแล้วทีนี้กูสร้างเศรษฐกิจพอเพียงเหลือเกินเนี่ยตอนนี้ฮะไอ้แม่งเดี๋ยวเหมือนกูเศรษฐกิจพอเพียงมากเหมือนกูสร้างแบบโอ้โหยัดเคไม่ให้เหลือสักที่อ่ะปฏิโทโทถังโอ้โหสร้างแบบอือหือตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยทีเดียวเชียวโอ้โหแม่งดูเดี๋ยวพื้นที่นิดเดียวจะทำกินทุกอย่างเลยใช่ไหมอืมน่าน่าจะใช่น่าจะใช่นะน่าจะใช่นั่นแหละเอาวางน้ำปิดวางปิดวางปิดเลยนะวางปิดอ่ะปิดให้หมดก่อนปึ๊บภาพปึ๊บภาพปึ๊บโอเคเรียบร้อยโอเคครับแล้วก็วางอ้อยโรยอ้อยกระปุกตามธรรมเนียมเฮ้ยกูสามโมไว้มึงมึงเกิดเร็วนะเว้ยเฮ้ยกูสามโมกูสามโมว่ามึงนี่เกิดเกิดเร็วที่สุดมึงยังเกิดช้าให้กูอยู่เลยอย่าทรยศกันอย่างนี้สิโอ้โกโก้อย่าทำกับเราอย่างนี้ได้ไหม ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปขายก่อนดีกว่า เหล็ก <laughs> เอาเหล็กไปขาย เอาแล้วครับ ตอนนี้เริ่มจำนำทีละอย่างเลยครับ จากเหล็ก กูจำนำแม่งหมดเลยทีนี้ฮะ ไป เอาไปขายก่อน เหล็กเก้าอันนี้ไม่น่าเราจะรู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันรับสูงสุด สามสิบสอง อันขายได้เท่าไหร่ สี่ร้อย คลิกขวา เอ้ย คลิกซ้ายไป ชึบ ได้ทำการ ได้ทำการขายของแล้วนะครับ แล้วมึงไม่บอกเหรอว่าได้เท่าไหร่ ควาย เรียบร้อย สี่สิบบาท <laughs> ขอโทษ ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับสปอนเซอร์ของเรา ไอ้เหี้ยเดี๋ยว โอ้โห เหลือหกสิบบาท ไอ้เหี้ยกูซื้อผิด <laughs> เดี๋ยว ซื้อผิด ไอ้เหี้ยแม่งหายไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยว โอ้โห โอ้ช่างมันแล้วกัน อ่ะ เรามาปลูกที่เดิมครับ ป๊าบ นี่ไง มัน มัน มันโต มันโต มันโตแต่มันไม่ได้โตเร็ว อ่า เราจะมาดู นี่ไง เห็นไหม แป๊บเดียวเด้งแล้ว อ่า เราจะมานั่งดูนะครับว่า ไอ้เจ้าต้นเนี้ย มันโตเร็วจริงหรือเปล่า เราจะมาแข่งดูว่า อันนี้มีกี่ต้น อ่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค นี่ไง เห็นไหม แป๊บเดียวโตแล้วครับ เป็นพืชที่โตเร็วที่สุดละ เห็นไหม มันเป็นพืชที่โตเร็วมากเว้ย ไอ้โกโก้นะ <laughs> บอกเลยมันเป็นพืชที่โตเร็วมาก ใครที่เล่น Minecraft มานานๆ มันน่าจะรู้ อ่า ว่าพืชโกโก้เนี่ยมันโต มันโตเร็วจริงๆ อ่า เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจว่ามัน ถ้าเซิร์ฟไหนมีให้ทำเนี่ย เราก็ทำฟาร์มโกโก้ไว้ก่อนเลย ถ้ามันขายได้เยอะนะ <laughs> ถ้า ถ้ามันขายได้เยอะนะ อืม ให้ทำไป แต่ว่าถ้าขายไม่ได้เยอะก็ ก็ไม่ต้องทำ เพราะมัน มัน มัน มันโตเร็วจริงอะ แต่มัน ถ้ามันขายไม่ได้เยอะก็ มันก็ มัน มันขาดทุนอะ <laughs> มันขาดทุนอะ เออ เรามาหาปลูกอะไรที่มันได้เยอะดีกว่า อืม ส่วนมากเซิร์ฟ Minecraft ต่างๆ จะ ส่วนมากจะทำเป็น เอ่อ ส่วนมากเซิร์ฟต่างๆ จะทำเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบว่า การ การขาย เออ ไม่ใช่ดิ ส่วนมากจะเอาแบบข้าวขายได้แพง เพราะว่าข้าวนี่น่าจะเป็นพืชที่โตช้ามากๆ เห็นไหม แป๊บเดียวโตแล้ว ทุบเลย เฮ้ย เดี๋ยวตกใจ <laughs> ไอ้เหี้ยกูตกใจ อ่า วางพืชไปครับ แล้วก็เดี๋ยวทำเตาเผากัน เตาเผาจ๋อ เตาเผาจ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูขุดด้านข้างก็ได้ ขุดด้านข้างบ้านตัวเองแล้วตอนนี้ โอเค ขุดลงไปครับ จืบ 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 แล้วก็ขุดตรงนี้ ทุบ ขุด ทุบ ขุด เออ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแบบว่าแยกเป็นอีกทีนะ แบบว่า วันนี้เราจะมาสอนทำเครื่องปั๊ม เอ่อ เออ อะไรวะ <laughs> เดี๋ยว ลืม ลืม เครื่องปั๊ม เอ่อ กระบองเพชรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะสอนทำทีหลังนะ ซึ่งน่าจะเป็นประมาณเครื่องน่าจะใหญ่กว่านี้ อ่า น่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ เป็นเครื่องปั๊มกระบองเพชรเนาะ ก็ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกัน อ้าว เดี๋ยวกระตุก กระตุก กระตุก โอ้โห เอ้า ทำไมเลือดกูหายอ่ะ <laughs> เดี๋ยว มึงมีระบบรีเลือดป่ะเนี่ยเฮ้ย ทำไมเลือดกูหาย เอ้า ตรงนี้ทุบๆไม่ได้เหรอ อ๋อ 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 เข้าใจละ เข้าใจละ อ๋อ คือเซิร์ฟมันแหลกแล้วเราขุดไปก่อนไง เออ มันก็เลยขึ้นมาอย่างนี้ โอเคครับ เราต้องการหินเท่านี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปเผากระจกเล่นดีกว่า <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเซิร์ฟนี้คร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็นะฮะอย่าลืมนะครับใครที่อยากเล่น Minecraft เอ่อก็ลองสนใจเข้ามาดูเซิร์ฟนี้ก่อนได้นะจ๊ะโอเคปะนะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องผมด้วยนะใครที่อยากดูเซิร์ฟ Minecraft ไปเรื่อยๆนะครับแบบว่าในคอมนะในมือถือไม่มีนะถ้าอยากให้พี่โปรโมทเซิร์ฟในมือถือให้ก็ต้องรอพี่ซื้อมือถือก่อนนะ <laughs> แล้วเขาบอกพี่เว็บก็มีมือถืออยู่แล้วคือมือถือพี่มันเล่น Minecraft ไม่ได้เว้ย <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายไปละนะอย่าลืมนะเข้ามาเล่นด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะปลูกไอ้นี่ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวกูสั่งเขาหลายอย่างจังวะไม่ใช่พ่อเขานั่นน่ะ